ซูซือ เข็มรู้จักหัวนอนปลายเท้าเลยนะ รอก่อนเถอะ เดี๋ยวเย่เฉิงก็จะไม่มีโรงพยาบาลไหนกล้ารับยายแกหรอก ไปกันเถอะ เฮ้ยโชคดีที่ยายไม่ได้รับผลกระทบไปด้วย คุณซูครับ คุณซูครับ เราไม่กล้ารับคนไข้รายนี้อีกต่อไปแล้วล่ะครับ รอฉันอีกสัก2-3 ชั่วโมงนะ ฉันจะหาทางย้ายโรงพยาบาล เรื่องนี้ผมไม่สามารถตัดสินใจได้นะครับ โรงพยาบาลของพวกคุณ รีบอยากจะโดนฟ้องใช่ไหม สื่อในเมืองเย่เฉิงคงจะได้ทำข่าวตาร้อนเป็นแน่ เออคุณซูแน่ใจหรือว่าจะใช้เวลาแค่2-3 ชั่วโมงในการย้ายไปโรงพยาบาลอื่น เดี๋ยวผมจะเก็บผู้ป่วยไว้จนถึงวันพรุ่งนี้ ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ หวัดดี ซูซือ พี่ชาย ทีมแพทย์ที่เร็วที่สุดของคุณจะมาเมื่อไหร่เหรอ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ เธอไปทำอะไรให้ตระกูลส่งขุนเคืองเหรอ อย่างนั้นก็ต้องไปโรงพยาบาลฟู่ได้อย่างเดียวแล้วล่ะ นี่ฟู่หนานเฉิงอยากจะจ้างคุณมาปรุงน้ำหอมอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็คงจะให้เกียรติคุณบ้างละมั้ง พี่ชายงั้นฉันวางสายก่อนนะ ทำไงดีล่ะ ก็ฉันไม่อยากเจอเขานี่นา คนไข้ชื่ออะไรคะ เราไม่รับผู้ป่วยหนัก เราไม่รับแม้แต่ผู้ที่ไม่ได้ป่วยหนัก โรงพยาบาลของเราไม่มีเตียงเลยนะคะ ขออภัยด้วย คุณไปหาที่อื่นเถอะค่ะ เราช่วยไม่ได้จริงๆ นี่มันเพื่อนสนิทของเขาหาเรื่องฉันอยู่นี่ ฉันแค่จะบอกให้เขาจัดการคนรอบข้างเขาให้ดี สวัสดีคุณฟู่ ฮัลโหล สวัสดี นั่นใครเหรอ พอดีคุณฟู่ลงอ่างอาบน้ำอยู่นะ เอ๊ะ โถเอ้ย ฉันเป็นคู่นอนของเขา มีสิทธิ์อะไรไปเรียกร้องเขาเนี่ย เข้ามา คุณสือๆครับ ผมเป็นเลขาของท่านประธาน ท่านประธานให้ผมมาเพื่อช่วยเหลือคุณ หากคุณต้องการอะไรเร่งด่วนนะครับ มีอะไรก็บอกผมได้เลยนะครับ คุณยายของฉัน เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลแล้วครับ ผมแจ้งไปทางโรงพยาบาลฟู่ไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ โรงพยาบาลฟู่ ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเหลือฉัน ไม่ต้องขอบคุณแล้วครับ มันเป็นคำสั่งของท่านประธานนะครับ ผมขออนุญาตรับสายวิดีโอคอลของท่านประธานก่อนนะครับ ทำไมไม่รับสายล่ะ ผมโทรหาคุณตั้งหลายครั้งนะ ก็ฉันไม่ได้ยินนี่ คนโกหกตัวน้อย คุณกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ เลขาสาว ก็ไม่ได้คิดอะไรนี่ ผมมาถึงที่นี่ก็ทำงานทั้งวัน ไม่มีเวลามาทำอะไร อย่าคิดมากสิ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรฉันฟังหรอก ฉันจะวางสายแล้ว เราอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ เรื่องอื่นเดี๋ยวฉันกลับไปคุยอีกที คุณสูครับ ทางโรงพยาบาลได้จัดพยาบาลและทีมแพทย์มืออาชีพไว้สำหรับคุณ หากคุณมีปัญหาอะไรโปรดโทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ มีแค่ตอนหลับเท่านั้น ที่จะซื่อสัตย์ เอออืม แต่ง่วงมากจนจำฉันไม่ได้เลยเหรอ เอ๊ะ คุณฟูกลับมาแล้วเหรอคะ คุณไม่ใช่เพิ่งไปต่างประเทศเหรอ ทำงานเสร็จแล้วนะ คุณยายคุณสบายดีไหม ที่ประจรเสถียรภาพมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณฟู่ งั้นก็ดี มานี่สิ คุณจะพาฉันไปไหนล่ะคะ มีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า ห้องน้ำ คุณฟู่ คุณมีอะไรจะพูดหรือเปล่า เราออกข้างนอกไม่ได้เหรอ คุณจะขอบคุณผมแบบนี้เหรอ ว่าแล้วเชียวว่าทำไมถึงรีบมาหาฉัน นี่สินะ ถึงมาเรียกร้องค่าตอบแทนนะ คุณฟู่ คุณอยากให้ฉันขอบคุณยังไงดีล่ะ ฉันรู้ว่าคุณช่วยฉันเพราะเห็นแก่ซูเสวีย เอางี้ไหม แล้วฉันจะเลี้ยงอาหารค่ำพวกคุณในวันหน้า ไม่ ซูซือ บอกฉันหน่อยสิ ทำไมตัวเธอถึงหอมมากขนาดนี้ ฉันใช้ครีมอาบน้ำกลิ่นน้ำนมนะ ถ้าคุณฟู่ชอบฉันจะให้คุณหนึ่งขวด ก็ดี งั้นเราก็ไปอาบน้ำด้วยกันสิ เออคุณฟู่โปรดวางตัวให้เหมาะสมด้วย โอ้ย ดันไม่ได้แฮะ หนักจัง ได้ยินจากเลขาของผม คุณโทรหาผม เรียกผมว่าคุณฟู่แล้วก็วางสายไป โทรกลับก็ไม่รับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ซุงจือลินกำลังสร้างปัญหาให้คุณเหรอ ตัวอย่างตอนต่อไป